Mind with Journey ธรรมนำเที่ยววันนี้ จะพาพี่ๆทุกท่านไปที่จังหวัดนครพนม เพื่อบวงสรวงและถวายเครื่องสักการะแด่พญาศรีสัตนคราช ณ ลานพญาศรีสัตนคราช เสร็จจากนั้นเราจะไปกันต่อที่พระธาตุพนม และเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสไหว้ขอพร องค์พญานาคทุกตระกูล ที่วังพญานาคด้านหลังองค์พระธาตุพนม ติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับไมค์เช่นเคยในช่อง Mind with Journey ธรรมนำเที่ยว ตอนนี้ไมค์อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ และด้านหลังของไมค์ที่พี่ๆเห็นนะตอนนี้ คือลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของผู้ที่มีความศรัทธาต่อองค์พญานาค ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะขอพรณที่แห่งนี้ วันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ หมายได้เดินทางมากับคุณแม่แดง เจ้าของร้านแหนมเนืองชื่อดังจังหวัดขอนแก่น เพื่อเข้าร่วมพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตนคราช บรรยากาศจะเป็นยังไง ติดตามในคลิปได้เลยค่ะ
การเดินทางมาจังหวัดนครพนมในครั้งนี้ มีความพิเศษเป็นอย่างมาก เพราะได้เดินทางมากับคณะของแม่แดง เจ้าของร้าน DN แหนมเนืองจังหวัดขอนแก่น เครื่องถวายที่เตรียมไว้ แทนคำสัญญาที่ได้บอกกล่าวองค์พญาศรีสัตนคราชไว้ว่า ถ้าเผื่อมีโชคมีลาภจะกลับมาพร้อมกับสิ่งนี้ ในวันที่เดินทางไป เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่ง เพราะอยู่ในช่วงพิธีบวงสรวงประจำปี อากาศก็เป็นใจ ไม่มีแดด ไม่มีฝน มีแต่สายลมเย็นๆ จากริมแม่น้ำโขง เหมือนเป็นสัญญาณว่า องค์พญาศรีสัตนคราชรับรู้ในสิ่งที่ตั้งใจมาในวันนี้
และอายประสานเข้าดอกใส่กัน ตั้งแต่นั้นมัน เหมือนดังตานั้นความประสงค์ด้วยเหตุประสงค์
วันนี้นะคะ วันนี้เราก็มานครพนมคือของเรานี่เป็นร้าน DN แดงหนองแหนมเนืองขอนแก่นนะคะ ปกติที่เราเนี่ยบูชาของปู่ของย่าคือปู่ ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเรามีวังที่ร้านอยู่แล้ว ทีนี้วันนี้มันเป็นวันดีก็คือ เชิญปู่ย่ามารับมงคลจากของปู่ของนครพนม
ค่ะ
กลับไปเป็นมงคลที่ร้านช่วงเข้าพรรษา เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาที่วังร้านดีเอ็นแดงหนองน้ำเนืองเนี่ยท่านจะปิดม่านแล้วก็ปิดแบบว่าไม่ให้ได้คนไหว้ที่บ้านจะทำแบบนี้ทุกปีแต่ปีนี้มันเป็นปีที่ดีที่สุดก็คือเราได้มากราบไหว้ขององค์ปู่
ค่ะ
ศรีสัตนา คราชเนี่ยที่นครพนมเราก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่วันที่26เรามารอบหนึ่งแล้ว เรามารอบหนึ่งแล้วเราก็มาไหว้ปู่ขอพรจากปู่ไป ทีนี้เรามีอะไรที่ เรากล่าวปู่ว่าเราต้องกลับมาคือเรามีโชค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีโชคแล้วเราก็เอาวันนี้เอานางรำแล้วก็มีการที่แบบ เขาเรียกว่า เอาแคนเนาะมาเป่าแล้วก็รำให้ถวายปู่องค์ปู่
ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะเสร็จจากตรงนี้เราจะไปพระธาตุพนมไปพระธาตุพนมไหว้พระธาตุพนม จะตั้งใจจะไปไหว้พระธาตุพนมเสร็จก็จะไปไหว้ตรงปู่ที่มี พญานาคจะมีวังตรงด้านหลังของพระธาตุพนมพญานาคทุกพระองค์จะประทับอยู่ที่นั่นที่พระธาตุพนม เราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปที่นั่นต่อ
ค่ะ
ค่ะ ไปที่นั่นแล้วก็เราเสร็จแล้วเราก็จะกลับไป ที่สกลนคร
อืม
ไปไหว้พระธาตุเชิงชุม
ค่ะ
ของปู่องค์แสนแล้วก็ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นอันเสร็จพิธีเราก็เอามงคลความร่ำความรวยกลับไปถึงบ้าน <laughs> ทุกคนจะมีแต่ความร่ำความรวยมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ทุกๆคนเลย นะในช่วงเข้าพรรษานี้ขอให้พวกเราปฏิบัติ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไมค์ก็อยู่ที่พระธาตุพนมแล้วนะคะ ซึ่งด้านหลังของไมค์ก็คืออาคารเทพรัตน์นะคะ ปกติแล้วการที่ไมค์เดินทางเข้ามาที่พระธาตุพนมเนี่ย ไมค์จะกราบไหว้แค่ด้านหน้านะคะ ที่เป็นองค์พระธาตุ ไม่เคยเข้ามาที่อาคารแห่งนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ว่ากันว่าตรงนี้นะคะเป็นวังของพญานาคค่ะ และมีพญานาคทุกตระกูลนะคะ อยู่ณที่แห่งนี้ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไมค์จะพาพี่ๆไปชมกันค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาทำบุญที่จังหวัดนครพนม และเชื่ออย่างเต็มหัวใจในเรื่องบุญสัมพันธ์ การที่ได้เข้ามาวังพญานาคด้านหลังองค์พระธาตุนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต และส่วนตัวเพิ่งทราบว่ามีสถานที่นี้อยู่ด้วย พิเศษไปกว่านั้น ทางพระอาจารย์สุวัฒน์ นาควโร ได้เมตตาให้เข้าไปที่ห้องประทับพญาสัตนคราชทั้งเจ็ด หรือวังพญานาคทั้งเจ็ด ซึ่งเป็นผู้ดูแลปกป้ององค์พระธาตุพนม
ตรงด้านหลังนะคะ มันจะมีวังองค์พญานาคทุกชั้นทุกตระกูลเลย ปกติไม่เคยได้มาค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาก็น้ำตาจะไหลเลยปลาบปลื้มมาก มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดหนองแวงไปบอกว่าตรงนี้ มีองค์พญานาคทุกพระองค์รวมอยู่ที่นี่ตรงนะคะพระธาตุพนม ด้านหลังของพระธาตุพนมนะคะ ก็เลยมากราบไหว้วันนี้ไม่เสียใจมีแต่ความปลาบปลื้มมีแต่ความเป็นมงคลในชีวิตและครอบครัวที่ได้มากราบไหว้ที่นี่ ดีมากๆ ดีมากเลย
ตอนนี้เราก็ถวายเครื่องสักการะแด่องค์พญานาคเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไม้ก็กำลังจะเดินไปที่องค์พระธาตุพนมค่ะ เพื่อไปกราบขอพรแล้วก็ไปกราบไหว้สักการะนะคะ ที่ด้านหน้าตรงนี้เลย เรียกได้ว่าวันนี้วันเดียวเนี่ย เราไปทำบุญมากกว่าหนึ่งที่เลยนะคะ ตั้งแต่ลานพญาศรีสัตนคราชในเมืองนครพนมนะคะ แล้วก็เมื่อกี้คือวังพญานาคนะคะ ด้านหลังขององค์พระธาตุพนม และตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่องค์พระธาตุพนมค่ะ และเสร็จจากตรงนี้นะคะ เราจะเดินทางไปกันต่อที่จังหวัดสกลนคร เพื่อไปกราบขอพรแล้วก็ไปกราบสักการะองค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้วันเดียวเนี่ยทำบุญแบบอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าพี่ๆที่รับชมคลิปของไมค์นะคะ ก็จะได้รับบุญไปด้วยนะคะ ที่นี่คือจดหมายเหตุของวัดพระธาตุพนมที่เก็บทุกเหตุการณ์ของวัดพระธาตุพนมนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
พระธาตุพนม ตั้งอยู่เมืองธาตุพนม แขวงนครพนม ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง ปัจจุบันคือ วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับปากเซบั้งไฟ ทางพระราชอาณาจักรลาว
การก่อสร้าง
ในสมัยโบราณ เมื่อครั้งที่ลาว
เก้า
ยังเป็นเจ้าขององค์พระธาตุพนมอยู่นั้น สิทธิในการปรนนิบัติดูแลรักษาองค์พระธาตุพนม เป็นหน้าที่ของชาวเมืองปากเซบั้งไฟ แขวงคำม่วน แต่ในปัจจุบัน ชาวเมืองปากเซบั้งไฟ แห่งแขวงคำม่วน ได้สูญเสียสิทธิในการทำนุบำรุงดูแลรักษาองค์พระธาตุพนมมาเกือบ100 ปีแล้ว เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า เรื่องราวเกี่ยวกับพระธาตุเจดีย์ที่สำคัญในดินแดนล้านช้างโบราณ ล้วนมีต้นเค้ามาจากนิทานที่เกี่ยวข้องกับองค์พระธาตุพนม นิทานที่เกี่ยวข้องกับองค์พระธาตุพนมนั้น มีชื่อเรียกว่า อุรังคนิทาน หรือนิทานอุรังคธาตุ
ห้องจดหมายเหตุพิธีสมโภชหยดน้ำค้างและปรียอดทองคำพระธาตุพนมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้คือพิธีปรียอด ทองคำ อันนี้น่าจะคือรูปแบบจำลองนะคะ
ในสมัยก่อน ชาวบ้านไม่ได้ให้ความศรัทธากับสถานที่แห่งนี้
แผ่นบรรจุ
แต่เมื่อหลวงปู่เสา
กล่องบรรจุแผ่นพระไตรปิฎกทองคำ
และหลวงปู่มั่น ได้ทำการบูรณะองค์พระธาตุพนมขึ้นมา
ผนังห้องพระอุรังคธาตุสี่ทิศ
และได้เผยแผ่ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุให้แก่ชาวบ้าน
องค์พระธาตุพนม
ชาวบ้านจึงได้ตื่นตัว ต่อมาได้มีการบูรณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และกลายเป็นปูชนียสมบัติที่ล้ำค่าและศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนครพนม
ตรงนี้จะเป็นภาพภายในองค์พระธาตุและพิธีทางศาสนาในวันสำคัญ
และประเทศไทย
ของวัดพระธาตุพนมนะคะ
สำหรับการเดินทางมาที่จังหวัดนครพนมในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณร้าน DN แหนมเนือง และคณะของแม่แดงที่เมตตาให้ไมค์ได้ร่วมเดินทางมาทริปบุญในครั้งนี้ ขอให้พี่ๆที่รับชมคลิปนี้ทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี มีเงินมีทอง และเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมนำเที่ยว โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ